สวัสดีค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีธนูประจำวันที่ 27 ธันวาคม 2564 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวธนูมีเกณฑ์ได้รับโอกาส ได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการงาน ทรัพย์สินเงินทองนะคะ มีโอกาสได้เพื่อนร่วมงานที่ดีหรือคนที่ให้โอกาสให้คุณได้พิสูจน์ความสามารถนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปสู่สิ่งใหม่นะคะ ที่ดีขึ้นกว่าสิ่งเก่า การรอคอยได้สิ้นสุดลงนะคะ ก็ให้คุณพร้อมเผชิญเดินหน้าเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งที่รออยู่ข้างหน้านะคะ ก็ให้ชาวธนูลองพิจารณาดูให้ดีนะคะ ช่วงนี้บางรายก็จะบ้างานหรือว่าพร้อมลุยทำงานอย่างเต็มที่ เป็นคนมองโลกในความเป็นจริงมากขึ้น แล้วก็มีความรับผิดชอบที่สูงนะคะ ชอบเรียนรู้เพิ่มเติม การเงินมาช้าๆแต่ชัวร์นะคะ เป็นช่วงที่เหมาะ เช่นการใครที่อยากลงทุนธุรกิจ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ มองหาสมัครงานที่ใหม่ เริ่มต้นอาชีพใหม่ หรือว่าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ทำได้เลยในช่วงต้นปีนี้ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีนะคะ แนะนำชาวธนูให้ท่องเที่ยวธรรมชาตินะคะ ก็จะช่วยเสริมเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพกายให้ดีขึ้นด้วย คนโสดอย่ารีบร้อนผีผามในการบอกรัก หรือว่า ความรักที่เริ่มต้นระยะแรกนี้นะคะ ก็เป็นการเริ่มจีบเริ่มคุย ยังไม่ได้รีบร้อนลงมือนะคะ ก็แนะนำไว้นะคะ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ มีเกณฑ์ได้รับโชครับทรัพย์ บริวารหรือสัตว์เลี้ยงในบ้านให้โชคนะคะ บางคู่ก็จะได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน ภาพรวมถือว่าเป็นสัปดาห์ที่แฮปปี้สำหรับชาวราศีธนูค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ